เจ็บหัวอีกวะ
<laughs> แต่ซื้องูเฮงก็บ่ให้แล้วก็ว่า
ว่าไงเลย
เฮ็ดยังนี่
ให้แล้วบ่
แพ้แล้วมามื้อนี้กินแจ่วฮ้อนนะครับมื้อนี้ เบิ่งพี่เฮ็ดเอาอย่าเพิ่งสัมภาษณ์
ฮัลโหล ฮะ ของกูยังมีคนเบิ่งหลายก็มึงแม่ก็อยู่อ่ะ
แจ่วฮ้อนครับมื้อนี้
โอ้ยเฮ็ดเสียทู่เลยเว้ย
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
สรุปกูยังมีคนเบิ่งหลายก็มึงเหรอ
อืมใหม่ๆมันก็อย่างนี้แหละ ฉันเล่นจริง
เดี๋ยวกูโหลดแอปตัดต่อวิดีโอมาให้ มึงต้องถ่ายวิดีโอมากูเดี๋ยวตัดต่อให้ถ้าถ่ายมาบ่ได้กูกูตัดต่อให้เลย
โอ้ไม่ถวดกูอีก
กูคือเลย แต่ตั้งห้องกูคือเหรอ
โอ้ยก็นี่ล่ะตะกี้แบกกล้องอยู่นำเลาะนำหมู่นั่น
มึงเอาไฟตาขาดหัวหอมเนี่ยกล้องไม่ต้องเห็น
มันไม่เห็นเนาะ อืม
ไปครับถึงมาแล้ว ด้วยด้วย
อืม
เตาหน่อยๆไม่เป็นตาหักจักบาทเนี่ย
วิธีหมักหมูนะครับ มีไว้ซีเรียสยังหมักไม่ ซ้ำนี่แหละ
โอ้โหใส่ให้มันเยอะๆไปเลยครับลูกพี่
เนี่ยซ้ำนี่
บอก ก็บอกไปน้ำเห็นมันดู
หมักไม่
อันนี้เป็นน้องเชฟแบงค์นะครับ
เดี๋ยวเอาเก็บเอาผงออกกัน
ขาดเหลืออะไรครับ
เห็นแต่เกือบ <laughs> เกือบเสียเกือบเสีย
โอ้โห น่าทานมากเลยนะครับ มีไข่มาด้วย ตอนนี้เชฟ เชฟของเราไปเอาอะไรมาอีกครับ โอ้โห
ผงนัว
ผงนัวนะครับผม
ผงนัวผงนัวนะครับ ใส่ลงไปเลย ผลไม่เหลือแน่ๆเลยงานนี้
ดู ดูวิธี ดูดูวิธีการใส่ผงนัวนะครับไม่รู้ตายอดตายอยากมาจากไหนครับผม
โอ้โห ใส่เข้าไปแล้วก็โยนทิ้งไปเลยนะครับ
โอ้โหไม่อยู่นะครับคนละคนกับเชฟแบงค์ โอ้โห ดูขั้นตอนนะครับ พิถีพิถันมาก
โอ้โห น่าทานมากๆเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ
เนี่ย
ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไข่สามหน่วย
ขอดูหน้าพ่อครัวหน่อยนะครับ หนุ่มโสดของเรานะครับ
ติดต่อได้นะครับ
ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอะไรครับพี่
หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่เป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อโคขุนนะครับ
เนื้อโคขุน
มาจากโพนยางคำอย่างดีเลยนะครับ สั่งตรงมาจากที่โน่นเลยนะครับผม เพิ่งลงจากเครื่องมานะครับ ก็
มา
มาผ่านวิธีกรรมวิธีการของเชฟนะครับ ตัวนี้ช่องใหม่ของเรานะครับ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดตะไคร้ หรือว่ากดข่ากระดิ่งอะไรต่างๆ มีอะไรให้กดก็กดเลยนะครับท่านผู้ชม
มาขั้นตอนในการหั่นผักกันแล้วนะครับ ดูมีดของเราเลยครับ โหดมากจริงๆเลยนะครับงานนี้
<laughs> ดูการแต่งตัวของเชฟนะครับ เน้นสุขกลามัยนะครับผม จบจากญี่ปุ่นมานะครับผม เรื่องการทำอาหาร
ไหนไปดูหม้อของเราก่อนก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ซูมดูใกล้ๆเลยนะครับ โอ้ย หอมมากเลยครับ น่าทานมากเลย โอ้โห หม้อเราเนี่ยก็ใหม่เลยนะ
รวมสุดยอด รวมสุดยอดสมุนไพร มันจะเป็นตงหลง หรือว่าม้ากระทืบโลง โอ้ ไปเราเอาของมากินน้องหิวข้าว กินแล้วเมื่อเฮา
นี่คือเมื่อเราแย่
ก็นอนแม่ขึ้นก็ไปนอน
เออ ส่งใจครับ
สองทุ่มนี่ก็นอนแล้ว ดึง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 